สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่อง WillzakunG Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกับคนดูใน Diamond Village นั่นเองนะครับ เย้ ก็มีคนขอกันมาเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งทางใน YouTube แล้วก็ทาง Inbox ทางแฟนเพจนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นการฉลอง ห้าพัน Subscribe นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่ ให้ความสนใจและก็สนับสนุนช่องของผมนะครับ ซึ่งการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้นะคะ ผมจะเล่นทั้งหมด หนึ่งร้อย วันในเกม Minecraft นะครับ ก็จะทยอยทำเป็นทีละ สิบ วัน เพราะว่าผมไม่สามารถอัดแบบ หนึ่งร้อย วันภายในคลิปเดียวได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะนะครับ ก็มีคนทำอยู่มั้ง นะคะ ผมก็เห็นอยู่ที่แบบทยอยทำทีละ สิบ วันนะครับ โอเค ก็ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับผม ขอให้สนุกนะฮะ วันที่หนึ่งนะคะ ผมก็ทำการสร้างแมปนะครับ แล้วก็ให้น้องๆเข้ามาในแมปนะครับ ก็มีทั้งหมด เก้า คนนะครับ ที่ผมคัดเลือกเอาไว้เนาะ ซึ่งนะคะ ผมก็จะทำการ แยกออกจากน้องๆนะคะ ก็คือจะไม่อยู่กับใครเลยนะครับ ก็จะอยู่คนเดียวนะครับ ก็ถ้าใครมาเยี่ยมก็ค่อยตามพิกัดมาแล้วกันนะครับ โอเค ก็ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมขอทำการหาที่อยู่ก่อนเนาะ ตอนกลางคืนแล้วนะคะ ผมก็ยังหาที่อยู่ไม่ได้นะคะ ผมก็เลย เอ่อวิ่งเร่ร่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีเนาะ ก็งี้แหละนะคะ ไม่ยอมอยู่แถวบ้านเนาะ คือแบบหนีออกมาไกลมากๆเลยนะครับ โอเค โอ้ เจอถ่านด้วยนะครับ แต่เราคงจะไม่ขุดตอนนี้นะฮะ โอเค โอ้ ตรงนี้มีถ่านนะครับ โอเค ขอขุดหน่อยเนาะ จึ๊บ มีก้อนเดียว ขอบคุณฮะ โอ้ย ซอมบี้ ตามมาทำไม อือ ซึ่งนะคะ ผมก็หาที่อยู่ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ผมก็ได้ทำการขุดดินลงไปนะครับ ก็คิดว่าจะอยู่ใต้ถ้ำนั่นแหละ แล้วก็ทำการปักท็อตนิดนึงนะครับ ให้มันมีแสงสว่างในชีวิตนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะมีซอมบี้เกิด วันที่สองนะครับ ก็รับแสงแดดจากธรรมชาตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมย้ายของกันเลยดีกว่าเนาะ เราจะไม่อยู่ในถ้ำนะฮะ โอ้ย ตายตายตาย ในระหว่างทางนะ ก็เจอ creeper นะครับ อืม มาเจอแกะก็เอาเป็นอาหารหน่อยเนาะ และก็ทำการ สร้างแคมป์ไฟนะคะ เพื่อที่จะ เผาอาหารเนาะ ตอนนี้คือกำลังจะหิวตายแล้วนะฮะ และก็หิวตายฮะ อืม ก็ได้ทำการ หาที่อยู่ใหม่นะครับ จนได้มาอยู่ที่ไบโอมแพลนนะครับ ก็สร้างแคมป์ไฟเหมือนเดิมเนาะ และก็ทำการตัดต้นไม้นะครับ และก็ตัดอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นนะคะ ผมก็มาเจอกับบ่อน้องแอ็กซ์ลอตนั่นเองนะคะ ไม่คิดว่าจะเจอนะ อู้น่ารักมากๆเลยนะฮะ วันที่สามนะครับ ก็เจอน้องหมูก็เลยทำการฆ่านะครับ เดี๋ยวจะเอามาเป็นอาหารเพื่อที่จะลงถ้ำเนาะ แล้วก็ขุดลงไปตามเดิมนะคะ เพราะว่าแถวนี้ไม่มี ถ้ำเลยนะคะ ผมก็เลยทำการขุดแบบเนี้ยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเจอถ้ำไหมเนาะ ก็ลองขุดดูนะฮะ ไม่นานก็เจอกับแร่ copper หรือว่าทองแดงนั่นเองเนาะ เออ เจอเร็วเหมือนกันนั่นเนี่ย มาได้สิบก้อนนะฮะ หลังจากนั้นเราก็เจอถ้ำนะครับ ก็ตรงนี้เลยเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยดีกว่า เจอซอมบี้ด้วย ก็เลยทำการฆ่าไปเลยนะฮะ โอเค ก็ได้เจอเจ้า lapis ถ่าน แล้วก็ copper นั่นเองนะครับ ในระหว่างทางมาเนาะ แล้วก็เจอเหล็กนะครับ แล้วก็มี อ่า องครักษ์นะครับ แร่เหล็กอยู่สองตนนะครับ <laughs> เป็นซอมบี้เนาะ ตีแรงจัง โอเคครับคุณฮะ แล้วก็มาทำการขุดแร่เหล็กนะคะ เป็นรางวัลในการชนะซอมบี้สองตัวนะครับ โอเค ขุดให้หมดเลย หลังจากนั้นนะคะ ผมก็เจอแร่ทองเนาะ ก็เลยทำการตั้งแคมป์นะครับ ทำการเผาแร่เหล็ก เพื่อที่จะมาคราฟ ที่ขุดเหล็กนะครับ มาขุดเลย ทองก็อาจจะเอาไปคราฟชุดเกราะ หรือไม่ก็ แลกกับพิกกินประมาณนี้นะครับ โอเค เอายังไม่หมด จึ๊บ แล้วก็เจอกับน้องแอ็กซอตด้วยนะคะ เป็นที่เดิมเนาะ ก็น่าจะมาจากตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มีน้ำเนาะ ก็เลยทำการคราฟถังนะครับ แล้วก็ตักน้ำมาเนาะ แล้วก็ไปตักน้องแอ็กซอตนั่นเองนะครับ เอาไว้เลี้ยงที่บ้านเนาะ เออ น่ารักมากๆเลยสีเนี้ย วันที่สี่นะคะ ผมก็เจอกับเพชรนั่นเอง ว้าว ก็คือมันเป็นแร่ redstone อยู่ด้านนอกนะคะ เมื่อขุดแร่ redstone แล้วเนี่ย ผมก็เจอกับแร่เพชรเลยนะครับ โอเค ดูซิว่าเราจะเจอกี่เม็ดกัน หนึ่ง สอง เอ่อ เจอ copper เพิ่มด้วยนะครับ มีสองเม็ดเหรอ อยากได้สามอ่ะ อยากจะได้ที่ขุดเพชรนะครับ เอาไว้ขุด obsidian เนาะ เออ น่าจะมีแค่นี้ วันที่ห้านะคะ ผมก็ลงถ้ำลึกกว่าเดิมนะครับ ก็เจอแร่อะไรมากมายเลยนะครับ เอาง่ายๆก็คือรวยนะครับ มาเจอ redstone ก็ขุดหน่อยเนาะ เจอเหล็กก็ขุด ดูเหมือนว่าด้านหน้าจะมีอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวไปส่องแป๊บ ไม่มีอะไรเนาะนะคะ ผมก็เลยทำการ เผาเหล็กนะคะ เพื่อที่จะทำการคราฟชุดเกราะนั่นเองนะครับ มาหมวกใส่เลยฮะ เสื้อ จึ๊บ กางเกง รองเท้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะคราฟก็คือโล่นั่นเองนะครับ เอาไว้กันพวก monster อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ใส่เข้าไปเลย วันที่ห้านะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ full iron นะครับ ว้าว ดูรวยนะ แต่ก็ไม่ หลังจากนั้นนะคะ ผมก็พยายามหาเพชรต่อนะครับ คือความพยายามของผมเนี่ย สุดจริงๆนะครับ จนหาเจอเอาง่ายๆนะครับ โอเค ขุดซิว่าเราเจอกี่เม็ดกัน โอ้โห เยอะอยู่นะเนี่ยกองเนี้ย อ่ะ ตอนแรกเรามีสองฮะ เป็นสิบ โอเค กองนี้มีแปดเนาะ แล้วก็คราฟที่ขุดเพชรมาทำการขุด obsidian นั่นเองนะคะ เผื่อเอาไว้ในอนาคตไป Nether เนาะ แล้วก็ขึ้นมาเผาแร่นะครับ แร่เหล็กก็ใส่เข้าไป เผา อันนี้ก็ใส่แร่เหล็กเข้าไป และก็ใส่ถ่านเผา โอเค โอ้ มีเนื้อหมูด้วยแฮะ อ่ะ ปิ้ง แล้วก็เอาน้อง แอ็กซ์ลอต นะคะ มาทำการเลี้ยงไว้ในบ่อนี้เนาะ โอเค อยู่ในนี้นะลูก แล้วก็เจอหมาป่านะครับ ก็เลยทำการเลี้ยงซะเลยนะครับ มา มีอีกตัวหนึ่ง มาลูก เฮ้ย ตัวนี้กินเยอะแฮะ อ่ะ นั่งลงฮะ โอเค วันที่หกนะคะ ก็มีคนมาเยี่ยมเนาะ พร้อมกับ เอ่อ สมุด Enchant Feather Falling หนึ่งนะครับ แล้วก็แอปเปิลทองเนาะ ขอบคุณฮะ แล้วก็ได้เมล็ด seed ด้วยนะครับ ตะกี้ไปหาเมล็ด seed นะครับ น้องเขาก็ช่วยหาเนาะ ดีมากๆเลย และก็ผมจะทำการ craft hoe นะคะ เพื่อที่จะมาทำฟาร์มข้าวเนาะ อ่ะ วางน้ำสักตรงนี้ แล้วก็จัดการทำฟาร์มข้าวเลยฮะ แล้วก็วางเมล็ดให้เรียบร้อย ปักท็อตด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมี monster เกิด แล้วก็จะทำให้ฟาร์มข้าวของเราเนี่ยโตรวดเร็วนะครับ อ่ะ แปะ slab ตรงนี้ แล้วก็วาง torch นะครับ วันที่เจ็ดนะคะ ผมก็มาทำการเคลียร์พื้นที่นะคะ เพื่อที่จะทำฟาร์มสัตว์เนาะ โอเค ที่ขุดพังแหละ เออ พังเร็วจัด แล้วก็ทำการ craft รั้วหินนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือมีหินเยอะมากก็เลยจะทำการ craft รั้วหินเนาะ แล้วก็เจอแกะนะครับ ก็เลยทำการลากมาเลยนะครับ มาตามมาตามมา ส่วนคู่มันก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวลากไปหากันเนาะ แล้วก็ผสมพันธุ์เลย และก็ผมจะคาบพรมนะครับ มาแปะบริเวณรั้วนะครับ เวลาผสมพันธุ์เนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับ วันที่แปดเนี่ยนะครับ น้องข้างๆที่มาช่วยเนี่ยก็เอาหินงอกหินย้อยมาแปะนะครับ ก็ผมก็เลยทำการเอาน้ำไปใส่ด้านบนให้นะครับ <laughs> ก็แบบเป็นการปั๊มน้ำแล้วก็ปั๊มหินงอกด้วยเนาะ แล้วก็ทำการมาฟาร์มข้าวเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะเอาข้าวเนี่ยไปเลี้ยงวัวต่อนะครับ อยากได้หนังเนาะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นวัวเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาซะแหละ โอเค ข้าวเราก็ยังมีไม่เยอะเนาะ อ่ะ รักกันเลยครับผม แล้วก็รีบปิดรั้วเลยครับ โอเค เดี๋ยวฟาร์มข้าวไว้เยอะ แล้วก็เลี้ยงวัว แล้วก็ทำการเอาพรมนะครับ มาทำการแปะบริเวณตรงรั้วเหมือนเดิมนะคะ จะได้เข้าออกง่ายเนาะ แปะไปเลยฮะ วันที่เก้านะคะ ผมก็เริ่มทำการร่างโครงร่างบ้านของผมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็คิดแบบไหนได้ก็วางไปเลยนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวดูกันว่ามันจะสวยไหมเนาะ ในระหว่างที่กำลังสร้างอยู่นะครับ ก็มี Wandering Trader มานะครับ หรือว่าพ่อค้าเร่ร่อนเนาะ ผมก็ได้ทำการไปเจรจานิดนึงนะครับ โอเค ก็มันแบบไม่มีอะไรดีเลยนะคะ ผมก็เลยคิดว่าจะฆ่านะครับ น้องมาบังพอดี ก็เลยตีน้องไปนะครับ โอเค ขายของไม่ดีใช่ไหม ต้องฆ่านะครับ แล้วก็น้องเขาก็ฆ่าลามะแบบเหมือนโกรธใครมา แล้วก็ตอนบริเวณหลังคาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะแปะเป็นขั้นบันไดนะครับ แปลกใช่ไหม เอาขั้นบันไดมาสร้างหลังคา ก็คือตอนนี้เป็นวันที่เก้ากำลังจะเป็นวันที่สิบแล้วนะครับ ก็ต้องรีบสร้างบ้านแล้ว วันที่สิบนะครับ ผมก็ทำการสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กำลังย้ายของเนาะ มา มาเอาของ ฝนก็ตกเหลือเกิน มาเก็บของฮะ เก็บไปให้หมดเลย ขยะทั้งหลาย แล้วก็ออกมาเก็บของที่เราทำการทุบไว้ด้านนอกเนาะ แล้วก็มาเก็บเหมือนเดิมนะฮะ ไปเก็บให้หมด จัดของนิดนึง และในที่สุดนะคะ ผมก็ได้ทำการเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกับคนดูใน Diamond Village ครบ สิบ วันแล้วนะ เย้ โอ้ย จะตีทำไมเนี่ยนะครับ สิบ วันนี้ก็ยังจะไม่จบแค่นี้นะครับ ก็คิดว่าจะทำให้ครบ หนึ่งร้อย วันเลยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยเนาะนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวอย่าเพิ่ง <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม <laughs> ซอมบี้จะตามมาทำไม โอเค ขอบคุณฮะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ปุ้ย